วันนี้เทรดมาตั้งนานแล้วนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะตีแนวรับแนวต้านหรือหาโซนนะครับในการเข้า buy เข้า sell ยังไงนะครับวิดีโอนี้มีคำตอบนะครับโอเคนะครับก็สวัสดีครับทุกคนก็เจอกับช่อง ZENGIO Channel นะครับวันนี้นะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ คอนเทนต์ที่เท่าไหร่นะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับก็วันนี้เราจะมาพูดถึงการหาโซนนะครับในการเข้าออเดอร์นะครับของทองคำกัน ซึ่งตามความเป็นจริงมันไม่ใช่แค่ทองคำนะไม่ว่าจะเป็นสกุลเงินน้ำมันนะครับหรือตัวคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็สามารถใช้โซนตรงนี้ได้นะครับก็คือตัว DZV นะครับหรือตัว Daily Zone Volatility นะครับมันคืออะไรวันนี้เราไปดูกันครับ โอเคแน่นอนนะครับก็เราเปิดมาที่กราฟนะอันนี้คือน้ำมันนะครับเราผมไปที่ตัวทองคำก่อน นะครับโอเคนี่คือกราฟทองคำนะครับกราฟทองคำเป็นกราฟเปล่าเลยนะครับแน่นอนว่าถ้าวันนี้เราเทรดนะครับเวลาเราตีนะครับตัวแนวรับแนวต้านนะเราก็จะหานะครับจุดที่กราฟสัมผัสเยอะนะครับเห็นไหม อย่างเช่นวันนี้ผมทำการขยายจอเนาะขยายจอขยายจอไป โอเคจุดที่สัมผัสกันเยอะๆอย่างบริเวณโซนนี้นะครับเราก็อาจจะมองเขาว่าเอ้ยเนี่ย เขาคือแนวรับนะครับพอเขาเบรกลงมาจากแนวรับก็กลายเป็นแนวต้านนะครับหรืออาจจะเป็นโซนนี้ตรงนี้ก็สัมผัสกันเยอะนะครับ ตรงไหนอีกตรงนี้นะครับตรงนี้ก็อาจจะเป็นโซนแนวรับแนวต้านซึ่งเห็นไหมว่าถ้าวันนี้เราตีเองนะครับถามว่ามันผิดไหม การตีกราฟนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับฝึกตีบ่อยๆแต่ละคนมี setup การเทรดที่ไม่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าวันนี้อยากมองภาพการเทรดเหมือนกับอาจารย์ที่มีประสบการณ์ผมแนะนำตัว DZV นะครับ DZV นี่คือตัวบอกโซนนะครับ Daily Zone ของคู่นั้นๆนะครับทำให้เราสามารถหาจุดเข้าออเดอร์ได้นะครับ ตามอาจารย์เลยนะครับ วิธีการนะครับก็ทำการเพิ่มนะครับตัว indicator นะครับก็คือ EF นะครับ Daily Zone Volatility นะครับกดไป1ที นะครับโดยตัว Daily Zone นะครับ Daily Zone เนี่ยก็จะให้ตัวนี้มาด้วยนะครับก็คือเป็นตัว Sentiment นะครับผมทำการขยายก่อน นะครับถ้าวันนี้นะเรามองข้างๆนะครับเราจะเห็นตัว Sentiment หรือก็คือตัว Dashboard ที่บอก Movement ของตลาดนะครับมันก็จะง่ายนะครับตรงที่ว่าเฮ้ยวันนี้บางคนอาจจะดูนะครับโซนนะครับอาจจะดูแนวโน้มนะครับของคู่เงินเนี่ยไม่ถูก ซึ่งตัว Daily Zone นี้ก็จะมีตัว Sentiment เป็น Dashboard อย่างเงี้ยให้เลยนะครับเขาก็จะบอกว่าเนี่ย Time Frame 15 นาทีของทองคำตอนนี้ นะครับเขากำลังเป็น Down Trend อยู่นะครับ30 นาทีก็เป็น Down Trend นะ1ชั่วโมงก็เป็น Down Trend Time Frame 4 ชั่วโมงก็เป็น Down Trend นะครับ Time Frame Day เป็น Sideway นะครับส่วนค่า min ค่า max นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการเข้าออเดอร์เราควรถือนะครับในค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ min ก็คือบวกลบ 1.6 ก็คือประมาณ 160 จุดแสดงว่าเท่านี้เราเข้าออเดอร์เนี่ยเราเก็บน้อยนะครับกว่า 160 จุดเนี่ยคุณขายหมูนะ นะครับส่วนค่า max ครับคือการเก็บออเดอร์ถือ run ได้ไกลที่สุดนะครับจะอยู่ที่บวก 32 นะครับก็คือ 3,200 point นะครับเราสามารถเก็บออเดอร์เนี่ยตั้ง TP ได้ไกลที่สุดนะครับ 3,200 point 3,200 จุดนั่นเองนะครับนี่คือการใช้ตัว dashboard นะแต่วันนี้ทุกคนเห็นเส้นนะครับสีแดงสีเขียวเนี่ย เห็นเป็น Z1 Z2 Z3 ตรงนี้คืออะไร อันนี้แหละครับมันคือตัว Daily Zone เป็นตัว Daily Zone เลย ซึ่งตรงนี้นะครับผมต้องบอกก่อนว่ามีการอัปเดตนะในทุกๆวัน วันนี้เป็นโซนในราคานี้นะครับ ในวันต่อไปมันก็จะมีการอัปเดตนะครับเป็นราคาใหม่ เวลาผมเทรดนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าตรงเนี้ยเส้นมันอาจจะ แบบเราขยับเข้าแล้วมันอาจจะมีแบบเขาเรียกเกะกะนิดนึงเอาง่ายๆนะครับ เวลาผมเทรดผมก็จะทำการตีโซนอย่างนี้เลย มาตีโซน Z2 ก่อนสีแดงใช่ไหม เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ เพราะว่าถ้าวันนี้นะครับราคาลงมาหา Z1 Z2 นะครับ Z3 เนี่ย มันคือโซนที่เราจะสามารถเข้าออเดอร์ buy ได้ นะครับมันคือโซนที่เราจะเข้าออเดอร์ buy ดังนั้นเราจะตั้งเขาว่าเป็น buy zone นะเราก็จะใส่สัญลักษณ์เป็นสีเขียว สวยงาม นะครับ แล้วก็โซนล่าง แล้วก็โซนบน ตรงนี้ ส่วนข้างบนนะครับ Z เขียวแล้วก็มองเขาเป็น sell zone แล้วก็ใส่เขาเป็นสีแดง สีแดง Z2 บริเวณโซนนี้เห็นไหมราคาเนี่ยนะครับเท่านี้เราซูมเข้าไปดูดีๆนะ ราคาเนี่ยมีการสะบัดไส้ขึ้นไปบริเวณ Z2 แล้วลงมาเลยนะครับ โดยเป้าแรกอาจจะมองเป็น Z1 ก็ได้ นะครับ TP2 เป็น Z2 แต่ถ้าหลุด Z2 ไปก็อาจจะไปหาโซน 3 นะครับ นี่วิธีการใช้นะครับค่อนข้างที่จะง่าย นะครับ ค่อนข้างง่ายเลยอ่ะพอเราตีโซนอย่างนี้เสร็จ นะครับ พอตีโซนอย่างนี้เสร็จ เราก็อาจจะทำการปรับค่านะครับของตัว Daily Zone ตัวนี้นะครับ บางคนอาจจะไม่อยากเห็นราคา เราก็ทำการปิดนะครับ การโชว์ราคา อ่ะก็จะเหลือแค่โซนแล้ว นะครับ ก็จะเหลือแค่โซนแล้วนะครับ โดยการใช้ Daily Zone เนี่ยผมต้องบอกก่อนนะว่า ถ้าวันนี้นะครับราคาขึ้นไป retest บริเวณ Z1 แล้วเขาดูว่าเขายืนใต้เส้นได้ เราก็พิจารณาเข้า order sell นะครับ โดยที่เป้าเก็บกำไรของเรา อาจจะมองตรงนี้เป็น TP1 นะครับ กรณีเขาหลุดลงมาก็อ่ะตรงนี้เป็นเป้า TP2 ถ้าหลุดต่อนะครับก็ TP3 ดังนั้นสำหรับใครที่เล่นสาย breakout อะครับ ถ้าหลุด Z1 เราสามารถเล่น sell breakout follow ตามแนวโน้มได้ นะครับผมได้เลยนะครับ นี่คือการใช้ตัว Daily Zone นะครับ ดังนั้นถ้าวันนี้ราคามีการปรับตัวขึ้นนะครับ ถ้าเขาไม่ผ่าน Z1 เขาก็ลงต่อครับ เห็นไหมมันจะเป็นเหมือนกรอบเป็นเหมือนปิงปอง trading ครับราคาก็จะสวิงไปมาอยู่ในกรอบนี้เห็นไหมเวลาเราเทรดนะครับเรามีตัว daily zone เราก็สามารถหาโซนในการเข้า buy เข้า sell ได้โดยที่เราเนี่ย จะไม่เข้ากลางทางครับอะไรที่เป็นกลางทางตรงนี้ไม่มีโซนเนี่ยเราก็จะพักมือไว้ก่อน เราจะรอเข้าออเดอร์บริเวณที่ใกล้ๆโซนเท่านั้นนะครับผมอย่างเช่นขึ้นไปหา Z1 นะครับ Z1 ราคาเท่าไหร่ 1856 ถ้าเขาไม่ผ่านเราก็พิจารณาเข้า follow sell ตามแนวโน้มได้เลยนะครับโดยเราก็จะมี TP2 TP3 นะครับมองตรงนี้อ่ะเป็น TP นะครับ อ่ะตัวนี้เป็น TP1 นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น TP ที่2นะครับเราเข้าออเดอร์ตรงนี้ ปึ๊บSL เหนือเส้นนะครับ TP ก็ลากลงมาอย่างนี้ นะครับยิ่งถ้าวันนี้เราใช้ตัว DZV ประกอบกับ Gold Hunter เนี่ยนะครับสมมตินะว่าวันนี้ผมอ่ะเอา Gold Hunter ใส่เข้ามาเป็นเวอร์ชันที่4นะ เวอร์ชันที่4นะครับจะเห็นได้ว่าเฮ้ยตรงเนี้ยถ้าเขากลับตัวเนี่ย Gold Hunter เนี่ยใน time frame M30 นะมีโอกาสเกิดสัญญาณ buy เกิดขึ้นเรานะครับบางคนเป็นสาย reversal ก็อาจจะมีโอกาสเข้า order buy นะครับบริเวณโซนนี้ นะครับพอกราฟขึ้นไปนะครับบริเวณโซนนี้เราจะเห็นว่าเขามีเส้นนะครับ borderline Gold Hunter อยู่ถ้าเขาไม่ยอมหลุดขึ้นไป เขาก็ไม่ขึ้นเขาก็อาจจะปรับตัวฟอร์มตัวลงต่อ นะครับเราก็ทำการย่อย time frame อีกอ้าว เห็นไหมนะพอเราย่อย time frame เนี่ยเราจะเห็นว่าเนี่ย บริเวณโซนเนี่ยอยู่บริเวณขอบกลาง Gold Hunter มีโอกาสนะที่ขึ้นไปตรงนี้แล้วเขาไม่กลับขึ้นไปนะไม่ เขาเรียกไม่เบรกขึ้นไปต่อเขาก็มีโอกาสฟอร์มตัวลงมาได้เห็นไหมครับเริ่มเกิดสัญญาณ buy แล้วใครเข้าออเดอร์ buy บริเวณตรงนี้นะครับแน่นอนว่ามีโอกาสโดนลากแต่วันนี้ถ้าเรารอบริเวณโซนจริงๆเนี่ยนะครับจุดนี้เราก็สามารถเข้าออเดอร์เทรดได้แล้ว นะครับประมาณเกือบ300จุด นะครับไปดูใน time frame ที่เล็กลงอีก นะครับ ถ้าวันนี้ราคาขึ้นไปบริเวณโซน1จะเห็นว่าใน time frame เล็กของ Gold Hunter เนี่ยนะครับจะเกิดสัญญาณ sell บริเวณนี้แน่นอนนะครับเพราะอะไรเพราะว่ากราฟมีการทะลุ borderline มีโอกาสเกิดสัญญาณ sell นะครับตามแนวโน้มเราก็สามารถเข้าได้การเทรดแบบนี้ครับมันคือการใช้แบบ multi time frame เนาะเราเปิดนะครับใน time frame ใหญ่เพื่อดูแนวโน้มก่อน นะครับเราจะเห็นโซนนะครับ Z1 Z2 นะครับ Z3 นะทั้งสีแดงสีเขียวจากนั้นเราดูแนวโน้มต่ออ๋อแนวโน้มเป็น downtrend แสดงว่าเราต้องเล่นหน้า sell พอเล่นหน้า sell ปุ๊บโอเค Gold Hunter นะถ้าเป็น ตอนนี้หน้า sell Gold Hunter เนี่ย time frame 1ชั่วโมงเนี่ยไม่น่าเกิดสัญญาณ sell แน่เลยดังนั้นเราก็ย่อย time frame ต่อ ไปหาจุดเข้านะครับ อย่างเช่นตรงนี้เห็นไหม เราเข้า sell แต่มันขึ้นไปหา daily zone พอดี แต่ daily zone ปุ๊บลง นะครับผมพอมาถึง daily zone ด้านล่างเกิดสัญญาณ buy เห็นไหมแต่ถ้าเขาหลุดลงไปก็ไปรอด้านล่างนะครับ เห็นไหมเรามันทำให้แผนการเทรดของเราเนี่ยดูมีระบบมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับใครที่ชอบตัว Daily Zone นะผมก็บอกเลยว่ามัน work มากนะครับแล้วผมก็ใช้อยู่ในทุกๆวันนะครับในการเทรดในการไลฟ์ของผมนะครับสำหรับวันนี้นะสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับก็ฝากกดถูกใจนะครับกด Subscribe หรือคอมเมนต์พูดคุยกันสอบถามหรือ discuss กันได้นะครับแล้วเจอกันต่อในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ